วันนี้มาอัปเดตเร่งด่วนกับอาชีพ Soul Linker อาชีพที่เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวันที่ 24 นี้พร้อมกับ patch 160 มีความน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนเรามาดูกัน ใครที่เล่นเกม ROX อยากจะเติมเพชรเติมเกม อยากจะพัฒนาตัวละครง่ายๆ วันนี้เพียงแค่ add Line ID @richmanshop เติมเพชรใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นเติมง่ายเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน ที่สำคัญถูกกว่าเติมเองในเกมไม่ว่าจะเกม ROX หรือ Ragnarok ตระกูลไหนๆทาง Richman Shop ก็มีให้บริการเติมทั้งนั้น จะเติมเองผ่านทางเว็บไซต์ richmanshop.com หรือจะ add Line ID มีตัว at sign นำหน้าที่ @richmanshop ไปให้พนักงานเขาเติมให้ก็ได้เช่นเดียวกัน ยังไงนึกถึงร้านเติมเกม นึกถึง Richman Shop อาชีพ Soul Linker เป็นอาชีพเพิ่มเติมที่แตกออกมาจากอาชีพเทควอน ดังนั้นก่อนที่คุณจะเลือกอาชีพ Soul Linker คุณจะต้องเล่นคลาสหนึ่งในอาชีพเทควอนก่อน ความวุ่นวายของมันก็คืออาชีพเทควอนจะเป็นอาชีพสายกายภาพ ส่วน Soul Linker จะเป็นอาชีพสายเวท ดังนั้น stat และอาวุธก็จะไม่เหมือนกัน เวลาคุณเลือกอาชีพเทควอนพอคุณย้ายไปอาชีพ Soul Linker คุณจะต้องเปลี่ยน base stat จาก Strength ไปเป็น Int หรือ Vit ขึ้นอยู่กับอาวุธในอาชีพ Soul Linker ที่คุณเลือก แล้วก็คุณต้องเปลี่ยนอาวุธด้วยสำหรับในช่วงแรกตอนที่คุณเล่นอาชีพเทควอนวิธีการ bot skill ที่ใช้ในการ bot ง่ายๆ ก็จะมีดังนี้ Running Movement Increase อันนี้จะเป็นสกิล Passive Taekwon Training เป็นสกิล Passive สกิลที่ใช้โจมตีจะมี 3 สกิลคือ Rising Kick Round Kick แล้วก็ Shattering Kick ทั้ง 3 สกิลนี้คุณจะกดสกิลกดเลเวลสกิลเท่าไหร่ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ความสะดวก แต่สำหรับผมในช่วงแรกผมแนะนำว่าอัพสกิลเอาไว้แค่ประมาณเลเวล2หรือเลเวล3ก็พอ เพราะว่าช่วงแรกเรายังไม่มีตัวลด cooldown สกิล ถ้าเราตั้งเลเวลสกิลขึ้นไปสูงๆ ตัว cooldown มันจะเยอะ แล้วมันจะทำให้เวลาการใช้สกิลการหมุนวนสกิลมันช้า เราก็จะ bot ได้ช้า ฟาร์มได้ช้า หลังจาก class job level แรกไปถึงเลเวล 50 เราก็จะสามารถเลือกอาชีพที่ 2 เป็นอาชีพ Soul Linker ได้ อาชีพ Soul Linker จะมีอาวุธที่ใช้อยู่ทั้งหมด 2 แบบ แบบแรกคืออาวุธ 2 มือ แบบที่ 2 คืออาวุธมือเดียว ทั้ง 2 แบบนี้จะแตกต่างกันตรงที่อาวุธ 2 มือ เราจะลงค่า base stat เป็น Int และจะเป็นสายที่เน้นการโจมตีเป็นหลัก สกิลที่ใช้ก็จะเป็นสกิลทางด้านซ้าย มี Soul Collect Soul Explosion Soul Insight Soul Harvest แล้วก็จะมี Passive Skill อีก 2 สกิลคือ Kahai กับ Kaina ส่วนถ้าเล่นเป็นอาวุธมือเดียวสกิลที่ใช้จะอยู่ทางด้านขวา มีเอสติน เอสปา เอสกา แล้วก็อีชา กับ Passive Skill Warm Wind กับเอสตัน ตัวอาวุธ 2 มืออย่างที่แจ้งไปแล้วเราจะใช้ base stat เป็นค่า Int เพราะว่าตัวสกิลมันมีการคูณ stat จากค่า Int ส่วนอาวุธมือเดียวเข้าใจว่าควรจะลง base stat เป็น Vit จะมีตัว Passive Skill ที่เปลี่ยนค่า Vit 10 หน่วย ให้กลายเป็น M Attack 4 หน่วย ทุกๆ ค่า Vit ที่เราลง 10 หน่วย จะถูกแปลงเป็นค่า M Attack 4 หน่วย ก็จะช่วยเพิ่มทำให้ตัวเราแรงขึ้น 2 สายนี้แตกต่างกันตรงที่อาวุธ 2 มือ เน้นเรื่องการโจมตีเน้นเรื่อง DPS แน่นอนเป็นการโจมตีสายเวท ส่วนอาวุธมือเดียว ถามว่ามีสกิลโจมตีไหม มีอยู่บ้าง แต่หลักๆ จะเป็นตัวละครที่เน้นเอาไว้ในการลง PVP เป็นตัวป่วน เป็นตัวซัม CC เป็นตัวคอยช่วย support เพื่อน ทั้งทำ CC ฝั่งตรงข้าม และทั้ง buff ตัวละครในฝั่งเพื่อนเราขึ้นมา ดังนั้นใครที่จะเลือกใช้คุณก็ลองดูแล้วกัน ถ้าคุณเป็นสาย KVM ชอบ support เพื่อน เล่นเป็นสาย sup คุณก็สามารถเล่นเป็นตัว Soul Linker อาวุธมือเดียวได้ แต่ว่าถ้าคุณอยากจะลองเล่นเป็นสายโจมตี ซึ่งตอนนี้ผมยังไม่รู้ยังไม่สามารถการันตีได้ว่ามันแรงกว่านินจา มันแรงกว่าซุปโนเวทคลาส3หรือเปล่า แต่เอาเป็นถ้าคุณอยากเล่นเป็นสายโจมตี คุณก็เล่นเป็นอาวุธ 2 มือในอาชีพ Soul Linker ด้วยความที่ผมยังไม่ได้เล่นอาวุธมือเดียวเล่นเป็นอาวุธ 2 มือ ก็เดี๋ยวจะมาชี้จุดเด่นของอาวุธ 2 มือให้ดู ตัว Passive Skill ของอาวุธ 2 มือเวลาเราทำการโจมตี เราจะได้ตัว Soul Essence สามารถเก็บได้สูงสุดถึง 50 หน่วย การใช้สกิล Soul Explosion มันจะใช้ 2 หน่วยของ Soul Essence ในการโจมตีทำค่า damage เป็น M damage 200%ของ M Attack แล้วเป็นการโจมตีหมู่ในระยะ 4 เมตร ทุกๆ 30 อินจะช่วยเพิ่มการโจมตีให้แรงขึ้นไปอีก ส่วนอีกสกิลหนึ่งเวลาเราโจมตีเราจะได้ stack ที่เรียกว่า Soul Insight สกิล Soul Insight ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟู Soul Essence ให้เรา 5 หน่วย ทุกๆ Soul Insight ที่เรามีจะเพิ่ม Final Damage ให้ 5%สูงสุด 5 ครั้งเป็นเวลา 15 วิ สกิลโจมตีที่ต่อเนื่องกันมาก็คือ Soul Harvest Soul Harvest ตัวนี้จะทำการโจมตีออกไปเป็นรูปพัด เป็นวงกว้างข้างหน้าเป็นการโจมตีหมู่ แต่ด้วยความที่มันใช้ค่า mana ค่อนข้างเยอะในช่วงแรกผมก็เลยไม่แนะนำให้ใช้เวลาเรา bot ใช้แค่ตัวสกิล Soul Explosion สกิลเดียวก็พอแล้ว ส่วนถ้าเวลาไปตีบอส คุณจะใช้ Soul Harvest เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย อันนั้นก็แล้วแต่ ลักษณะการ bot การฟาร์มก็จะเป็นการใช้สกิล Soul Explosion แค่สกิลเดียวในการทำโจมตี แล้วจะเห็นได้ว่ามันโจมตีออกมาเป็นหมู่ตัวละครที่มันยืนใกล้ๆกันในระยะ 4 เมตร มันจะได้รับการโจมตีได้รับ damage ไปด้วย สามารถใช้แค่สกิลนี้สกิลเดียวในการฟาร์มได้ จนกว่าที่คุณจะเปลี่ยนไปเป็น High Class ก่อนหน้านี้ทัวร์เกมมันยังไม่ได้อัปเดตไอเทมที่ตัว Soul Linker สามารถใช้ได้ มันเพิ่งจะมาอัปเดตก่อนหน้าที่ผมจะอัพคลิปนี้ได้แป๊บเดียวน่าจะอัปเดตไปประมาณช่วงเย็นๆค่ำๆ6โมงทุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้สำหรับใครที่เปลี่ยนคลาสไวแล้วคุณยังไม่ได้ลง Daily Instance คุณยังไม่มีตัวยีเมียคริสตัลในการแลกไอเทม หลังจากเปลี่ยนไปเป็นคลาส2แล้วคุณสามารถมาที่เมืองอิสลุดแล้วมาคุยกับ NPC ตัวนี้มันจะอยู่ตรงกลาง map จะเป็น NPC ที่ขายอาวุธ และอีกตัวหนึ่งที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็จะเป็น NPC ที่ขายชุดตัวละครให้คุณ คุณสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นคทามือเดียว หรือจะเป็นคทา2มือ อันนี้ก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้มันยังไม่ได้อัปเดตอาชีพ Soul Linker เข้ามา มันก็เลยทำให้ไม่มีอาวุธใช้นะใครที่จะใช้อาวุธคุณต้องไปลงไอตัว dungeon ประจำวันก่อน แต่ตอนนี้มันอัปเดตมาเรียบร้อยแล้ว คุณก็สามารถมาซื้อใช้ได้ในตัว NPC ทั้งอาวุธแล้วก็ทั้งเกราะ แต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก่อนหน้าที่คุณจะเปลี่ยนคลาสตอนที่ยังเล่นเป็นตัวเทควอนอยู่ ผมก็แนะนำให้คุณมาลง dungeon ประจำวันดันแมงทอง ให้มันครบ 3 ครั้งก่อน ลงเป็น dungeon ประจำวันธรรมดา 1 ครั้ง แล้วก็ลงเป็นด่านยาก 2 ครั้ง ตอนนี้เผื่อใครที่ไม่ได้เล่นมานาน หรือว่ายังงงๆอยู่ว่า เอ๊ะ เคยเล่นแล้วทำไมตัว dungeon ประจำวันมันไม่ drop ของมันไม่ drop ไอเทมขาวให้ มันเปลี่ยนแปลงระบบใหม่ ลง dungeon ประจำวันตอนนี้มันจะ drop ให้เป็นตัวยีเมียคริสตัลแล้วคุณเอาไอเทมตัวนี้แหละไปแลกกับ NPC ไปแลกไอเทมกับ NPC ที่ยืนอยู่ข้างๆ มันคือ NPC ตัวนี้ Hard Pedestal Merchant ใครที่เห็นตัว quest ว่ามันต้องลงตัวดัน Hard Pedestal มันก็คือตัว Daily Instance หรือว่าพวกดันแมงทองดันเดรกอะไรทั้งหลายนี่แหละ ตัวเกมมันก็ใช้ศัพท์ให้มันงงๆ แต่เอาเป็นเราก็เข้าใจว่ามันคือพวกดันแมงทองดันเดรกหรือว่า dungeon ประจำวันนั่นเอง ถ้าคุณลงดันแมงทองครบทั้ง 3 ครั้งเหมือนที่ผมว่าคือลงเป็น normal 1 ครั้ง แล้วลงเป็น hard 1 ครั้ง ตัวไอเทมคริสตัลตัวนี้มันจะพอทำให้คุณสามารถซื้อทั้งอาวุธและชุดในคลาสที่ 2 ครบทุกชิ้นพอดี ตัวอาวุธสำหรับ Soul Linker ก็แล้วแต่คุณจะเลือกอย่างที่บอก ถ้าคุณอยากจะเน้นพวกสายโจมตี DPS เป็นสายเวท คุณก็เลือกเป็นคทา2มือ ถ้าคุณอยากจะเล่นเป็นสาย PVP สาย sup คุณก็เลือกเป็นคทาโล่หรือว่าคทามือเดียวนั่นเอง ส่วนตัวชุดคุณสามารถแลกได้ครบทั้งเสื้อ ผ้าคลุม แล้วก็รองเท้า ตัวทาริสตัวนี้ผมแนะนำว่าคุณอย่าเพิ่งแลกตัวทาริสเลเวล 25 ให้รอไปก่อน เพราะว่ามันจะมีตัวไอเทม Base Capsule ที่จะช่วยเร่งเลเวลของเราให้มันถึงเลเวล 60 ได้ไวมากๆ แล้วเราเข้าไปใช้ทาริสของเลเวล 50 หรือเลเวล 60 เอาทีหลัง จะใช้เป็นทาริสเลเวล 50 เพิ่ม Final M Pen หรือจะใช้เป็นทาริสเลเวล 60 เพิ่ม Final M Damage Bonus ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณจะเลือกเลย ส่วนประดับในช่วงแรกผมแนะนำให้คุณแลกเป็นแหวน Gorgeous Thorny Ring เอาไว้ก่อน 2 ข้าง มันจะช่วยเพิ่ม M Attack และช่วยเพิ่ม Final Haste หรือลดไล่ให้ตัวละครคุณ จะทำให้คุณสามารถใช้สกิลรีสกิลได้ไวในช่วงแรก มันก็จะบอทได้ง่าย ฟาร์มได้ง่าย ณ ตอนนี้ตัวเกมมันมีแจกไอเทม 2 ชนิด คือ Base Capsule กับ Job Capsule มันแจกจาก UI Reward แล้วเข้าไปเลือกที่ Academy Progress NPC ตัวแรกที่เขียนว่า Level Cost ตัวนี้ หลังจากคุณทำเลเวลได้เลเวล 20 25 30 หรือพูดง่ายๆ ทุกๆ 5 เลเวลตั้งแต่เลเวล 20 ขึ้นไป มันจะแจกตัวแคปซูลให้คุณตามจำนวนที่เห็น แจกรวมกันทั้งหมดอย่างละ 23 แคปซูล Base Capsule 23 ชิ้น Job Capsule 23 ชิ้น แจกรวมกันจนถึงเลเวล 55 สำหรับตัว Base Capsule เข้าใจง่ายๆ ตัวละครคุณถึงเลเวล 37 เมื่อไหร่ คุณค่อยๆ ไล่กดตัว Base Capsule ขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่เลเวล 20 25 30 จนถึง 35 คุณจะได้มาทั้งหมด 9 แคปซูล คุณก็ค่อยๆ กดไล่ไป มันจะขึ้นให้คุณ 1 แคปซูลเนี่ย จะขึ้นให้คุณทีละ1เลเวล1เลเวลสำหรับตัว Base EXP ใครที่มีตี้ฟาร์ม ใครที่สามารถบอทได้ไวๆ หรือแม้แต่คุณโชคดีได้พวกกระดานคูณ 2 คุณจะสามารถแตะเลเวล 37 ได้ตั้งแต่วันแรก แล้วคุณก็จะทำตัวละครไปถึงเลเวล 60 ได้ตั้งแต่วันแรก แต่ถ้าคุณไม่ได้โชคดีขนาดนั้น หรือคุณไม่มีตี้บอทอย่างต่ำที่สุดยังไงผมยืนยันการันตีตรงนี้ว่าวันที่ 2 คุณถึง base level 60 ได้ แน่ๆ พยายาม bot ให้ตัวละครเลเวล 37 ให้ได้ก่อน หลังจากได้ 37 คุณไม่ต้องคิดเยอะ คุณไม่ต้องไปสนใจไอ้พวกเลเวลโลกจะได้คูณเยอะคูณมากคูณน้อยอะไรยังไงขนาดไหน คุณเชื่อผม คุณกด base level ให้มันถึงเลเวล 60 ไปเลย หลังจากเลเวล 37 เนี่ย กดใช้ base capsule ขึ้นไปให้มันจนถึงเลเวล 60 ยังไงได้เปรียบกว่าค่อยๆไต่เลเวลขึ้นมาแน่ๆ ส่วนใครที่กังวลว่ากลัวจะตีบอสตีมอนอะไรยังไงไม่ได้ ไอ้เรื่องตีมอนคุณก็พยายามหาของมาทำพวกเรื่องอัปเกรดกับ off แมวไปก่อน ตีบวก ถ้าตีบวกได้ก็ตีตีทิ้งเอาไว้สักบวก 2 ไม่ต้องถึงกับบวก 3 บวก 4 ประมาณบวก 2 เนี่ย monster level 60 คุณสามารถ bot ได้แล้วไม่ได้ยากมากจนเกินไป ส่วน Job EXP เอาเป็นว่าคุณลืมที่คุณอ่านในเพจทิ้งไปเลย เข้าใจได้ง่ายๆว่าตัว Job EXP คุณจะกดตอนที่ตัวละครคุณขึ้นมาเป็นคลาส2วิธีการนับคลาสตัวละครคลาสแรกคือ Novice พอตัวละครคุณถึงเลเวล 10 มันจะให้คุณเปลี่ยนเป็นคลาสที่ 1 คลาสที่ 1 ก็แล้วแต่ตัวละครคุณจะเลือกเล่นอาชีพอะไร อย่างของผมจะเลือกเป็น Soul Linker ในคลาส 2 ผมก็ต้องเลือกคลาส 1 เป็นตัวเทควอน พอ job level ตัวเทควอนครบเปลี่ยนมาเป็นคลาส 2 หลังจากคลาส 2 นี่แหละเลเวล 27 กดใช้ไป 23 ครั้ง มันก็จะเป็น job class level 50 แล้วเปลี่ยนไปเป็น high class ได้พอดิบพอดี วิธีการใช้ตัวไอเทม base capsule และ job capsule เป็นประมาณนี้ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสน คลิปนี้ก็เป็นคลิปอัปเดตเร่งด่วนแบบไวๆ ตัวละครผมเพิ่งเล่นมาได้ 2 วัน ดังนั้นผมยังไม่สามารถบอกอะไรคุณเยอะไปมากกว่านี้ได้ แต่เอาเป็นว่าวิธีการฟาร์มถ้าใครจะเล่นตัวคทา2มือใช้ skill ก็ตามที่บอก ส่วนตัวละครมันจะแรงกว่านินจาแรงกว่าซุปโนไหมยังไม่สามารถตอบได้ ส่วนสายอาวุธมือเดียว ผมค่อนข้างจะเอ็นเอียงว่าใครที่เล่น KVM แล้วคุณต้องการเอามาใช้แทนพวกตัวเซชหรือแม้แต่ตัว Dance ตัว Dance อาจจะใช้แทนได้ไม่เต็ม 100%หรอก แต่ว่าถ้าใช้แทนตัวเซสหรือว่าเอาไปปั่นป่วนเอาไปคอย buff เพื่อน อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจ อาจจะสามารถทำให้เราได้วิธีใหม่ๆ character ใหม่ๆ เข้ามาเล่นใน KVM ยังไงก็ลองดูแล้วกัน ถ้าสมมุติว่ามีข้อมูลมากกว่านี้ หรือว่าตัวละครผมไปถึง High Class หรือแม้แต่ไปถึงคลาส3แล้วก็จะมาอัปเดตให้ฟังกันอีกที ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง DevilReview ด้วยแล้วกันครับ